อันนี้เจ้าแม่สร้อยสุดาจ้ะ
สาธุครับเจ้าแม่สาธุ
ว่ายังไงหรือจ๊ะ
ลูกหลานก็ เห็นหน้าเห็นตาเจ้าแม่รับเป็นไหนมาจังไหนกราบเว้าโต กับชีเป็นฟังแหน่ เจ้าแม่ฝันได้บ่ได้เลขได้เบอร์ละบ่ได้ของดีมาฝาก พี่น้องเพิ่นละไป ถามรถเจ้าแม่เพิ่นถามรถ
เอาถามตัวบานนี้ก็ได้
เออ
ถามตัวผู้กอง
ถามเขาถามเขาเพิ่น
อันนี้บารมีของปู่หลุบปู่ศรีสุโธ ยังไม่ถึงเวลานะจ๊ะอาจารย์
โอ้
เอาปันได้สิถึง
ปานได้สิถึงเนาะ
เจ้าค่ะ
เจ้าแม่เพิ่น
มีดอกไม้สวรรค์หัวปู
เออ
ยายอ่อนได้ลูกหลานนี่
ดอกไม้สวรรค์ใน เอฟ ซี ครับ
เราก็ฝันเพิ่นฟังตะกอนใกล้ๆมือมาจะคอยให้เพิ่นโทรหาเอา
อันนี้จะเป็นเจ้าแม่นะจ๊ะ
โอ้เจ้าแม่
จะไม่ใช่ร่าง
อ๋อ
จะเล่าความฝันไม่ได้จ้ะ
เจ้าแม่
อ๋อฝันได้เป็นตัวเขาก็พ่อลูกหลานฟังแน่
จะได้ดอกไม้สวรรค์นะครับ
แม่สวรรค์
ไม่บอกเขียนให้ก็ได้เด้อค่ะเจ้าแม่
ฝ่าย เอฟ ซี เพิ่นสิได้เนาะ
ได้เฮ็ดได้สร้าง
เจ้าแม่ก็ยิ้มงามแต่เนาะ
อันนี้เจ้าแม่สร้อยสุดา จะยืนยันคืนวันที่สิบห้านะจ๊ะ
วันที่สิบห้า
จ้ะ
ก็ได้บอกเลขไว้หนึ่งว่าวันที่สิบห้า
ไม่ใช่จะไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกหวยใช่ไหมคะ
วันที่สิบห้าก็จะให้เหรอคะ อ๋อแล้ว
ท่านเลย ไปถามมันความฝันก็มีที่นี่
อันนี้เจ้าแม่สร้อยสุดา จะยืนยันว่าข้างบนจะมีศูนย์นะจ๊ะ
เอา
นั่นเหรอ
นี่นี่ความทุกข์ความสุขยังกระทำมันรอด
เฮ็ดจังไดก็สิร่ำสิรวย เจ้าแม่เจ้าค่ะ
อะไรเด็กจ๊ะ
เฮ็ดการเฮ็ดงานนี่เป็นจังไดเฮ็ดจังไดก็สิร่ำสิรวยสิแนะนำทางแน่
เดี๋ยวเจ้าแม่จะให้ปุรุษมานะจ๊ะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อันนี้คือปู่หลุบใช่ไหมคะไม่ใช่เจ้าแม่
มาจากไหนล่ะ
โอ้ยลูกหลานก็อยากได้ดอกไม้แดงฝาก เอฟ ซี นั่นแล้วค่ะ
ปูมาปูดมาพายลูกหลานตอนแล้ว น้ำเย็น อ๋อน้ำเย็นไม่ปูเนี่ย
น้ำเย็นปู
จุยาโอ้ยนิมนต์เด้อค่ะปู
คนนึงไอ้น้อง
นิมนต์เจ้าค่ะ
เดี๋ยวคนปูยกถอยใกล้
สูบยาก้อนปูใจเย็นๆกินน้ำเย็นๆ
ใจเย็น ใจอ่อน
ก่อนเด้อ
ขอใจเย็นๆเอาแน่ๆน้ำค่ะ
ขอแต่ว่าเอาแม่น
เราเล่าไปคนนี้
น้ำขวดนึงจ้ะ
โอ้โหขวดขวดไม่ขวดไม่
เอาขวดไม้เนาะเอาเอาขวดไม้ค่ะ
ๆตอนนี้เวลายังสิได้อยู่บ่เฮานั่นไปทางฟังเล่าวน่ะ
หมดแล้วจ้ะ
หมดเวลาเราบอกว่าสิขอเพิ่นอยู่ดิ
เพราะว่า
หมดเวลาแล้วเอาไทยก็ได้ดอก
ใช่อ่ะใช่
รัฐบาลไทยเฮาเนาะปูเนาะ
วันที่สิบหกสิงหานี่เนาะค่ะปู
อันนี้มันปูสูบยาแล้ว
ขายหัวลูกหลานเนี่ย
ค่ะ
คนก็ได้จนขึ้นก่อนใกล้ๆมือแล้วก็ถามมาอีก
กินน้ำเย็น
ปูเป็นแต่ใจดีเนาะ
ปูให้เธอสูงหวัดนี่ล่ะ
สาธุค่ะสาธุปู
วันนี้เอาจังๆ
นี่เป็นจังได
เด้อ
หวดนี่ก็สิได้สามโตคือเก่านั่นล่ะ
สาธุ
สาธุ
ทางล่างก็ได้ ทางบนก็ได้
เดี๋ยวนี้มันในปูสูบยาเบิดกันหมดละ
แต่ว่ามันมาทันหอดมือ
แน่
ยืนยันเด็ก
ว่ามือยืนยัน
เอาข้าวๆก่อนก็ได้
ข่าวๆก่อนจักหางหนึงก็ได้ดอกปู
เอฟซีมันสิซื้อบ่ท่าน
เอาปากกามา
ปากกาก็ไปล้านเนาะปูเนาะ
เอฟซีมันสิซื้อบ่ท่านแล้ว
สีแดงจึงครึ่งแล้วเนาะปู นี่เด้อค่ะ
ลอตเตอรี่เบิ่งหอดเบิ่งแต่ลอตเตอรี่มันหายาก
ปูคืออารมณ์ดีเนาะ
ปูเป็นคนใจดี
จับกระดาษมาให้ปูแน่มันแดง
สามศูนย์เจ็ด
สาม
ปูแดงจึงครึ่งไหมคะจะเอาว่างแรงจริงเนาะค่ะ
สามศูนย์เจ็ด
เอาสามตัว
ล่างเป็นอะไรกับปู
อันนั้นเมตานีตัว
อ๋อ
แม่ตานี่
แม่
อันนี้ปูลูกมันบอกค่ะ
ปูหลู
เอาเขียนไว้ปูรู้
ปูลูกสาม
ศูนย์เจ็ดโอ้ยงามงาม
ได้สามตัวแล้วอยากได้สองตัวเด้บาทนี้ปู
อันนั้นแต่
ปูให้แต่ทอนี่นะ
แม่นั่นแต่นี่มันสิให้
คนให้สามตัวสะก้อนส่วนสองตัวเป็นแม่นางแต่นี่
น้อยองค์
บันนี้ปานได้กว่าค่ะ ตอนนี้บอก
ตอนนี้แหละ
ปูเนาะ
ตอนนี้
อ๋อตอนนี้เพิ่นปูลูก
ตอนนี้ปูรู้
ส่วนสองตัวจังค่อยทา
ถามแม่นั่น
แม่แม่นางแต่นี่เอาให้ปูสูบยาให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะใจเย็นๆมูเฮาก็ได้จะเขียวเพิ่นเลย
โอ้ได้สามตัวนี่ก็สุดยอดนะคะ
สามตัวนี่ก็รวยคักแล้ว
สองศูนย์ด้วยสาม
เรื่องคนกินมันมากผม กินน้ำถามมัน
ปูสันหยังเนาะปูมาแล้วมาก
กาเหล่าขาวนั่นเองกับลาบนั่น โอ้มา
ลูกลงมาสนามก้อยผมตัวนี้
โอ้ยงวดนี่ดอกไม้สวรรค์แตกแล้วเนาะ
ขั้นได้สามตัวล่ะอยากจะลืม เอาเราให้ปู
เออนี่หลาย
แล้วสิเอาหัวซักคนละปู
โอ้
ที่หัวสัก
บ่เอาขวดหน่อยเด้
ขวดง่ายๆรถนี่ง่ายขนาดใด
แต่ว่าปูบ่ให้เปิดฝา
ปูบ่ให้เปิด
ถวาย
เปิดเอาไว้
จุดถูกแล้วถวายโหลด
โอ้ เปิดฟ้า ถวายโลด
ผมตอนนี้ไงผมว่า
ก็ของผมตอนง่ายๆโอ้ยคัน
เอาไปเอาไป
ได้คันโชคคันมันก็สิบ่ว่าแล้วตอนสิเอาตอนใหญ่ปานใดเนาะปูเนาะ สิจัดให้เบิด
สูบนั่นนะอย่าสูบ มันไม่ได้ เขียนมัน
ปูไปแล้ว
เอา
ไปแล้วบ่ปู
ไปแล้ว
เอาปูไปแล้วบัดนี้เอาปูไปไว้ไปว่า
แม่ตอนนี้
ได้เลย
ให้แล้วก็ไปรถเนาะ
อ๋อนี่แม่ไม่ไม่อีกเนาะ แม่ไม่อีก
อันนี้เจ้าแม่พายตานีจ้ะ
วันนี้เป็นแม่ตานี้
บัดนี้แม่แต่นี่เด้อบาทนี้
บางหนึ่งปูหลุบเนาะ
อันนี้ปูดู
ว่ายังไงเลยจ๊ะ
มันยังคือเก่า
ว่าอยาก
ไม่สวรรค์นี่แหละครับผม
ยังไม่ไหวดอกไม้สวรรค์นั่นแล้วแดงจึงคือสีม่วงสีเท่าๆผู้แล้ว คุณแม่เอ้ย
เดี๋ยวแม่ตานีขอประกาศหน่อยจ้ะ
กาปากกา
อันนี้ขอปากกา
เปิดหน้าใหม่เนาะ
ปากกาสีไหนเนาะ
เขียนทางใต้ก็ได้ตัว
หน้าหนาเนาะ
หน้าบอก
ต้นนานา
สีแดงที่ครึ่งโลด
นี่เด้อค่ะเจ้าแม่ค่ะ
เปิดได้แล้วค่ะเปิดได้แล้วจ้า
ห้า หนึ่ง
ห้าหนึ่งโอ้ยสวย
เขียนตั้งเลขไทยเลขอาราบิก
คักแค่แน่แต่บานนี้ คักแค่แน่แต่อ๋อบาน
ตั้งเลขไทยตั้งเลขอาราบิก
อันนี้แม่พายตานีจะให้ร่างลูกเดียวนะจ๊ะ จะไม่มีบน
โอ้ล่างอย่างเดียว
จ้ะ
อย่างเดียว
เมตตานี
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
จะมาประทับร่าง เขาจะไม่ให้เลขบน
อืม
จะให้อย่างนี้ตลอดนะจ๊ะ
แค่ไปจอเด้อ
บน
เอฟ ซี เอ้ย
บนเอากับปูลูก
หมุนตัวมันคืออะไรตรงนั้น
ของปู่สามตัวนั่นแหละจ้ะ
หันหัว
หมุนไปทางแม่นี่เออ
ปู่สามตัว
อ่านี่ก็เรียกแม่ตานี่เด้
มันจะนี่
อค่ะเอฟซี
อันนี้แม่นเลขแม่ตานีเนาะค่ะนี่
แม่แม่แต่นี่ค่ะ
เพิ่นให้ตารางอย่างเดียวเด้อค่ะ
ห้าหนึ่งตรงๆค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
เขียนทั้งเลขไทยทั้งเลขอาราบิกเนาะค่ะ
อ่าค่ะ
แม่ตานีจะเขียนแบบนี้แหละจ้ะ
อ๋อ
ถ้าเขียนตัวเดียวจะไม่ใช่เมตตานีนะจ๊ะ
อื
เมตตานีจะเขียนแบบนี้
ม ค่ะ
จ้ะ ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะจ๊ะ
สา
สาธุ
ธุ
บารมีเจ้าแม่ตานีจะมีแต่ร่างนะจ๊ะ
อืม
จะไม่มีบนจ้ะ
อืมให้แต่ล่าง
จ้ะ
อ๋อยังจะถามย่าอีกว่าบัดนี้
มีแต่องค์
นี่โอ้นี่
จักดีดอกขนมหวาน
สองมาสองมา
จ้ะ อันนี้เจ้าแม่เทพอักษรจ้ะ
เจ้าแม่เทพอักษร
แม่ที่
เทพอักษร
แม่นี่เป็นคนเปิดตัวให้
อืม
ไม่ได้ดอกไม้สวรรค์นี่แหละครับ
พากัน ทำอะไรจ้ะ
แม่เทพอักษร
ที่ขอโชคขอลาภขอโชคขอพร
พากันทำอะไร
เจ้าแม่เอ้ย
เจ้าแม่เทพอักษร จะเป็นคนมาสะกดบารมีพวกนี้ละจ้ะ บารมีก็มีตัวเดียวกันนั่นแหละจ้ะ
อ๋อให้ปู่เหยียบไว้คักๆเด้อค่ะงวดนี้
เดี๋ยวเจ้าแม่เทพอักษร
โอ้เจ้าแม่
จะให้ปัญหาชาวนะจ๊ะ
ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินลงไปในบ่อน้ำเพราะเห็นปลาตาย แล้วเขาจะจับขึ้นมาหรือเปล่าจ๊ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงไปในน้ำ
ก็น่าจะจับขึ้นมาเนาะ
เขาเห็นปลาตา
เขาจับขึ้นมาแล้วมันจะอยู่บนหรืออยู่ล่างนะจ๊ะ
เขาเห็นปลา จับขึ้นมา
จับขึ้นมาก็อยู่ข้างบนเจ้าค่ะ
ก็บนบน
จ้ะ ก็ขอให้ตีปัญหาเจ้าแม่เทพอักษรให้แตกนะจ๊ะ
ผู้ชายนี่ก็เป็นห้าเป็นหก
ชายคนหนึ่ง
ฝึกฝึกยังเจ้าแม่เอ้ย
ปึก
โอ้ย
ไม่ใช่ฝึก
เนาะ
ปึ๊กค่ะ
ไม่ได้ฝึก
เจ้าแม่ไขปริศนาให้แน่
ปึ๊กค่ะที่นี่
ฝึกครับฝึกหลาย
เจ้าค่ะ
ก็เหมือนที่ปู่ท่านเขียนไว้นั่นแหละจ้ะ
สามศูนย์เจ็ด เหมือนที่ปู่
ปลาก็เป็นเจ็ดเนาะ
ตายก็เป็นศูนย์
ตาย
ผู้ชายเป็นสามเหรอ
ผู้ชายนามห้านามหก
ผู้ชายน้ำห้า บอก
ปู่บอกว่าย่าบอกว่าให้ตีปริศนาให้แตก
ฝึกฝึก
ฝึกตุ้มแป้นปี
ฝึกแป้นปีกด้วยนะ
ตีให้แม่ค่ะลูกหลานปึ๊ก
เจ้าแม่เทพอักษรก็ตีให้แล้วนี่จ๊ะก็ขังปู่นั่นแหละจ้ะ
ของปู่อ๋อเอาของปู่สามศูนย์เจ็ดเนาะ
ปู่ท่านไม่ให้อบารมีหลายตัวจะมีแค่นี้แหละจ้ะถ้าเวลาบารมีจะเกิดมันก็เกิดแค่นี้แหละจ้ะ
เจ้าค่ะ
วันนี้ปู่ว่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะ
สาธุ
ก็ขอให้ได้กับปู่มีอะไรจะถามเจ้าแม่เทพอักษรอีกหรือเปล่าจ๊ะ
เจ้าแม่เทพอักษร
เจ้าแม่เทพอักษร
บ่
นี่เราถามบ่ถามเพิ่น
บ่มีแล้วก็สิโน้ม
ถ้าไม่มีอะไรจะถามเจ้าแม่เทพก็บารมีตรงที่เจ้าแม่ตานีท่านก็เขียนงวดที่ผ่านมาก็เข้านะจ๊ะ
เข้าตัวไหนคะเจ้าแม่
หนึ่งหนึ่งไงจ๊ะ
อ๋อเข้าหนึ่งหนึ่ง
เพิ่นให้ล่างอย่างเดียว
ล่าง
แม่ใครนี่ให้ร่าง
จ้ะ
อ๋อส่วนของปู่ลูกเข้าห้าสามเหรอเจ้าคะ
ทั้งปู่เข้าห้าสามจ้ะ
อืม
วันนี้ขอให้เข้าล่างบนอีกนะคะ
ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะจ๊ะ
สา
สาธุค่ะ
งวดนี้เจ้าแม่ตานีท่านเข้าพรรษาแล้วท่านจะเขียนให้ตรงๆเลยนะจ๊ะ
หนึ่งห้าหนึ่ง
สาธุค่ะ
เทพบารมีของเทพถ้าหน้าเข้าพรรษาเราจะได้ทุกพระองค์นะจ๊ะท่านจะจำศีลเขียนอะไรท่านก็เขียนตรงๆ
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเจ้าแม่เทพอักษรจะกลับก่อนนะจ๊ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
แล้วก็เก็บบารมีไว้อย่าให้ร่างเขาเห็นนะจ๊ะเพราะว่าร่างเขาเห็นบารมียังไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ให้ร่างเห็น
ร่างเขาจะรู้วันสุดท้ายแค่นั้นแหละจ้ะ
อืมคือวันที่สิบห้า
คืนวันที่สิบห้าปู่ท่านจะยืนยันให้เขาทุ่มตัวไหนให้ลงมือตัวไหนนะจ๊ะ
คือเราต้องประสานกับร่างอีกทีนึงเนาะเจ้าค่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเจ้าแม่เทพอักษรจะกลับก่อนนะจ๊ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ